ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการเรามีข้อมูลจากทางสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะหรือว่า SIIT นะครับวันนี้จะนำเสนอตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นปีที่ 25 แล้วนะครับสถาบันนี้ได้ทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับซึ่งงานวิจัยของ SIIT เป็นที่ยอมรับและใช้งานได้จริงนะครับเป็นที่รู้จักที่ยอมรับนี่คือยอมรับทั้งระดับประเทศแล้วก็ยอมรับทั้งระดับนานาชาตินะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศไทย วันนี้ทางรายการจะนำเสนอเรื่องราวของทางสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนะครับหรือว่า SIIT ในแง่มุมเรื่องของวิจัยก้าวล้ำพัฒนาอุตสาหกรรมสู่ระดับสากลครับ
สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรหรือ SIIT เป็นสถาบันการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีและการจัดการเป็นคณะหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดสอนทั้งหมด 9 สาขาวิชาในระดับปริญญาตรี โท และเอกโดยใช้การวิจัยในการเรียนการสอนมีการเรียนการสอนเป็นหลักสูตรนานาชาติใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนทั้งหมด โดยมีอาจารย์ดร.วิรัตน์ สอนเลิศล้ำวานิชเป็นหนึ่งในอาจารย์ประจำของสถาบัน
ปัจจุบันการแข่งขันทางด้านอุตสาหกรรมและธุรกิจมีความเข้มข้นมากขึ้นและภาคการศึกษาก็จำเป็นต้องผลิตบุคลากรให้ตรงแล้วก็ทันสมัยได้ด้วย SIIT เองก็มีงานวิจัยมา 25 ปีแล้วนะครับ
นอกจากนี้ท่านยังเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติของสภาวิจัยแห่งชาติประจำปี 2546 สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและนิเทศศาสตร์อีกด้วย
จะเป็น SIIT ที่อยู่ในรังสิตก็ตาม หรือว่าอยู่ที่บางกะดีก็ตามเนี่ยเรามีศูนย์วิจัยร่วมกับภาคเอกชน ก็จะมีภาคเอกชนมาเช่าพื้นที่นะครับ แล้วก็นำเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เข้ามา ให้โจทย์วิจัยกับนักศึกษาเรานะครับทำให้เราตั้งโจทย์วิจัยเนี่ยได้ตรงตามประเด็นมากยิ่งขึ้น SIIT มีกำลังที่จะวิจัยร่วมด้วย แล้วก็ตลาดเมืองไทยก็เป็นที่ต้องการนะครับ ก็ได้ทำการตั้งบริษัทที่เมืองไทย แล้วก็กำลังวางโรงงานรายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งคิดว่าอีกปีหนึ่งปีข้างหน้านะครับ ก็จะออกสู่ท้องตลาดได้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องระบบดูแลผู้สูงอายุนะครับ จากการได้หารือกันในเบื้องต้น แล้วเราก็ได้แนะนำโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ ที่จะเป็นแหล่งทดสอบการใช้งาน เราก็ได้ร่วมทำการทดสอบอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ทำการวิจัยเพิ่มเติม
ด้วยมาตรฐานการยอมรับในระดับนานาชาติและความสัมพันธ์อันดีกับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนโดยใช้งานวิจัยมีผลสะท้อนต่อภาคอุตสาหกรรมที่จะทำให้ต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
SIIT ได้ ให้ความสำคัญเรื่องการประชุมวิชาการกับต่างประเทศค่อนข้างมากทีเดียวนะครับเราได้จัดการประชุมวิชาการขนาดใหญ่ในประเทศไทยหลายครั้งนะครับและขณะเดียวกัน SIIT ก็มีความได้เปรียบนะฮะเพราะเราสอน นักศึกษากันด้วยภาษาอังกฤษนะครับทำให้นักศึกษาเนี่ยคุ้นเคยนะครับในการที่จะ ร่วมวิจัยหรือว่า แลกเปลี่ยนกับทางต่างประเทศได้อย่างสะดวกใจยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะฮะที่ทำให้ ทางภาคอุตสาหกรรมเมื่อเห็นผลงานวิจัยของ SIIT แล้วไม่ว่าจะทั้งในประเทศหรือต่างประเทศนะครับก็ยินดีแล้วก็ได้แสดงความจำนงที่จะเข้ามาร่วมวิจัยกับ SIIT มากขึ้นเรื่อยๆ
25 ปี SIIT โดดเด่นด้านงานวิจัย ซึ่งมีผลต่อภาคอุตสาหกรรมระดับนานาชาติ โดยอาจารย์ผู้ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ SIIT พร้อมพัฒนานักศึกษาคุณภาพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการภาคอุตสาหกรรม และส่งเสริมสังคมวิจัยไทย ให้ไปสู่ระดับสากล